ในช่วงชีวิตวัยเด็กของผม ผมเคยวาดฝันเอาไว้ว่า ผมอยากจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ มีพ่อ มีแม่ มีลูก มีปู่ ย่า ตา ยาย แต่พอโตขึ้นมา ผมก็ได้เปลี่ยนความคิดของผมไปบ้าง เพราะผมไม่มั่นใจว่า ปัจจุบัน ผมจะรักใครได้นานหรือเปล่า เพราะผมทำแต่งาน งาน งาน แล้วก็งาน ไม่มีเวลามาใส่ใจเรื่องพวกนี้เลย จนผมได้มาพบกับหนุ่มสาวคู่หนึ่ง และผมเพิ่งรู้ว่าเขารู้จักกันมากว่า ยี่สิบ ปี อืม มันนานมากเลยนะครับ ความรักของเขาและเธอก่อตัวกันขึ้นมาด้วยคำว่าเพื่อน เรียนด้วยกัน ทำกิจกรรมด้วยกัน เริ่มสะสมความรักมาแบบไม่รู้ตัว ความรักมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆครับ มันค่อยๆก่อตัวขึ้นทีละนิด ทีละนิด ทีละนิด จนกลายมาเป็นความผูกพันที่ยาวนาน และนานมาจนถึงทุกวันนี้ ทั้งสองคนนี่แหละครับที่ทำให้ผมเชื่อว่า รักแท้มีอยู่จริง
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นได้เจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีก ไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ขอบฟ้าไม่เคยจะเหมือนเดิมเลยสักวัน มีสีสันชวนให้มองดูอยู่เรื่อยไป ก็คงเหมือนตัวเธอ ที่มีเรื่องราวใหม่ มาทำให้ประทับใจทุกที ชีวิตของคนคนหนึ่งได้อบอุ่นใจ และได้รู้ตัวว่าเป็นคนที่โชคดี ขอบคุณนะที่ทำให้ทุกๆนาที ได้มีความหมายที่สำคัญ ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ ยิ่งรักเธอหมดใจ Oh.